สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JasminesJ569 นะคะ เพราะว่าช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวง ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆ มาฝากกันอีกด้วยนะคะ กับเนื้อหาวันนี้นะคะ ได้มาจากคำถามเนาะที่ท่านผู้ฟังถามเอาไว้นะคะ กับนะ หัวข้อนะคะ เหมือนเกริ่นนำนะ ดูฟังไปฟังมาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเป็นคำถามเท่าไหร่ ฟังให้ดีเอามาฟังกัน เริ่มเบื่อคนที่อยู่ด้วยกันมานาน ทั้งที่เขาดีทุกอย่าง แต่เรื่องบนเตียง เราไปคนละทาง จนเราเริ่มคุยคนใหม่ เหมือนสร้างโลกสองใบ อยากตัดคนเก่า แต่ไม่รู้จะเอาเหตุผลอะไรนะคะ ฟังให้ดีๆนะ อันนี้เริ่มเบื่อคนที่อยู่ด้วยกันมานาน ทั้งที่เขาดีทุกอย่าง แต่เรื่องบนเตียงเราไปคนละทางนะคะ จนเราต้องเริ่มคุยกับคนใหม่นะคะ สาเหตุหลักๆของคำถามนี้เนี่ยมันมาจากอะไร มาจากเรื่องบนเตียงเรื่องเซ็กส์ใช่ไหม ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเซ็กส์เนี่ยสำคัญหรือเปล่า จากที่แจงไปหาข้อมูลมานะ ถ้าตอบแบบง่ายๆเลย สำคัญและไม่สำคัญ ไม่สำคัญในกรณีที่ต้องบอกว่าในความสัมพันธ์นะคะ จริงๆแล้วชีวิตคู่คุณสามารถที่จะมีความสุขในชีวิตคู่ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเซ็กส์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำกิจกรรมโน่นนี่มากมาย แต่ ทั้งสองคนต้องเหมือนกัน คือถ้าคุณโอเคกับการไม่มีเซ็กส์ และถ้าเขาโอเคกับการไม่มีเซ็กส์ แบบเนี้ยไม่สำคัญ แต่ถ้าใครคนหนึ่งในชีวิตคู่เนี่ยค่ะ ให้ความสำคัญกับเรื่องเซ็กส์ เราชอบมีเซ็กส์ เราชอบเรื่องบนเตียงนะคะ ชอบแฟนตาซี ชอบอะไรที่มันดูแบบแปลกแหวกแนว แล้วอีกคนนึง เฮ้ย ไม่ได้จริงๆ เขาไม่ได้ชอบแบบนั้น เขาไม่ชอบแนวนั้น อันนี้แหละเป็นเหตุที่สำคัญนะคะ ทีนี้จันก็ไปหาข้อมูลมาอีกนะ Who initiate sex and why is matter นะคะ ถ้าอย่างนั้นล่ะ ใครควรจะเป็นคนที่เริ่มก่อนในความสัมพันธ์ในเรื่องบนเตียงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณนะคะ เขามีให้คำตอบมา2ข้อก็คือ communicate your needs นะคะ คือคุณเองนะจำเป็นที่จะต้องพูดนะคะ พูดให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของเราเป็นแบบนี้ เราอยากจะสื่อสารออกไป อยากจะพูดออกไป เฮ้ยเราชอบแนวนี้ เราไม่ชอบแนวนี้ และข้อที่2เขาบอกว่า Don't take everything personally คืออย่าแบบเฮ้ยอย่าเอามาเป็นเหมือนจริงๆเรื่องนี้มันมีกิจกรรม2คนใช่ไหมอย่าเอาแบบมาคิดว่าเป็นเรื่องของเราเองมันเป็นเรื่องของทั้งสองคนนะแล้วก็อย่าคิดว่าเฮ้ยทุกอย่างสิ่งเนี่ยมันเกิดที่เราปัญหามันอยู่ที่เราเราชอบแบบนี้แต่เขาไม่ชอบอย่างเงี้ยคือทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยทั้งสองคนนะคะในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะจะต้องคุยกันต้องบอกก่อนว่าในสังคมไทยเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องเพศศึกษาเรื่องบนเตียงเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันไม่ค่อยที่จะ ให้ความรู้กันเยอะมากนักเหมือน บทความหรือว่า เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเนี่ยมันก็จะอยู่แบบตอนดึกๆไปใช่ไหม ซึ่งจริงๆไม่เคยฟังนะเหมือนปรึกษาหมออะไรอย่างต่างๆเนี่ยมันไปแบบช่วงดึกหรือว่า เวลาสมมุติถ้าเราอาจจะไปอ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กส์เนี่ยคือคนมาเห็นก็จะเฮ้ยนี่โรคจิตนะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องเซ็กส์มันเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็ เราอย่าเอาแบบเหมือนกับบางคนอ่ะจะผูก เรื่องเซ็กส์กับเรื่อง ศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกันนะคะจริงๆแล้ว คือถ้าไม่ได้แบบนอกลู่นอกทางแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะอย่าคิดอย่างนั้นอย่าคิดว่าเฮ้ยเราแบบเสียพรหมจรรย์ไปแล้วเราจะต้องเป็นคนไม่ดีซึ่งจังว่าค่านิยมหรือความคิดแบบเนี้ยมันมีเยอะมากๆอ่ะ ก็อยากจะให้ใช้คำว่าให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะให้ความรู้แล้วกันเนาะจริงๆแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรคุณมีความชอบแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะคะและสุดท้ายนะ ที่แจงไปทำการศึกษามานะเขาบอกว่า จาก เว็บไซต์นะคะ Ask an Expert นะคะโดยดร. Dory Lean นะคะเขาเป็นเนี่ยด็อกเตอร์เป็นคนที่ให้คำศึกษาปรึกษาเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเรื่องเซ็กส์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์อะถ้าคนคนหนึ่งอะค่ะชอบอะไรที่แบบเป็นเรื่องแฟนตาซีเป็นชอบอะไรที่แบบว่าดูแบบ ไม่ใช่แบบธรรมะแบบไม่ใช่ถึงเราต้องแปลกใหม่หรือจะแปลกใหม่ก็แล้วแต่เป็นลักษณะเหมือนมันดูแบบ ใช้คำว่าอะไรอะดูแตกต่างออกไปทำนองนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะคนเราทุกคนอะบางทีมันก็ต้องแบบมีมุมแบบแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ยบ้างทำนองนี้เนาะแล้วก็ถ้าคุณมีมุมประมาณนี้อยู่อะค่ะจริงๆแล้วอะอยากให้แชร์ให้กับ partner ของคุณได้รับทราบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเราชอบประมาณนี้ ต้องแชร์ต้องคุยนะคะหรือว่าต้องถาม นอกจากเราแชร์เราคุยแล้วเราต้องถามความคิดเห็นเขาด้วยว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกโอเคไหมเขาอยากจะลองไหมทีนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าบางคนเนี่ยอายบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าที่จะพูดเรื่องแบบนี้จริงๆเขาบอกว่าเอ้ยคุณก็ลองเขียนก็ได้เขียนเป็นจดหมายเขียนเป็นบทความเขียนเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยให้คู่คุณฟังหรือ อาจจะเป็นการโชว์อาจจะเป็นการจัดฉากอาจจะแบบอ่ะลองดูด้วยกันนะคะจริงๆพูดไปเนาะจะโดนด่าหรือเปล่าคือ ใช้คำว่าไง เหมือนถ้า หนังผู้ใหญ่ทำนองนี้นะคะหนังผู้ใหญ่เนี่ยบางทีคุณอาจจะดูด้วยกันแล้วคุณก็แบบไม่ถามก็ได้แบบเฮ้ยชอบประมาณนี้ไหมอยากจะลองประมาณนี้ไหมก็ได้นะอันนี้เราแบบ ขอให้แบบเดี๋ยวใครที่มารับฟังเนี่ยค่ะขอให้มีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะถ้าเป็นเด็กนะคะเด็กๆน้อยๆนะคะหนูก็ต้องโตก่อนนะคะลูกอย่าเพิ่งแบบมาเฮ้ยอะไรยังไงตอนนี้นะคะแต่จริงๆจังว่าสมัยนี้คือเทคโนโลยีมันเข้าไปทุกที่อ่ะจะมาปิดหูปิดตาแบบเนี้ยคือจริงๆน้องเขาน่าจะรู้เรื่องมากกว่าเราได้อีกด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วนะคือมันอยู่ที่เราอะค่ะจะให้สื่อยังไงให้เขาไปใช้ในแนวทางไหนมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าคุณ คนที่มีปัญหาอยู่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบมีปัญหาอยู่อะค่ะจริงๆแล้วนะ มันเป็นเรื่องที่เราควรจะคุยกันกับคู่นะคะถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราชอบประมาณนี้เราควรที่จะคุยกันให้เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆเราชอบประมาณนี้นะเท่าที่เห็นนะหลายคนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้มาเนี่ยเพราะว่าความชอบเนี่ยไม่ตรงกันเหมือนไม่สามารถที่จะช่วยทั้งสองฝ่ายให้มันบรรลุเป้าหมายได้หรือว่าอาจจะ ใช้คำว่าไงดีเหมือนกับ คนนึงแบบเฮ้ยไม่ชอบอีกคนนึงชอบแบบนี้ค่ะจริงๆมันแล้วเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยเราต้อง ลองดูอะลองคุยกันก่อนทำนองนี้นะแจงว่ามันน่าจะสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้บางทีอาจจะ สำหรับคุณผู้ฟังหรือว่าใครที่แบบเอ้ยมีปัญหาเรื่องประมาณนี้อยู่อะค่ะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้แล้วเราก็ลองเปิดใจลองทำดูก่อนถ้าสมมติเอ้ยไม่ชอบไม่อะไรยังไงเนี่ยก็โอเค ตัดไปนะคะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่พูดไปข้างต้นกลับไปที่เบื้องต้นเลยที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรื่องเซ็กส์เนี่ยมันสำคัญกับความสัมพันธ์ชีวิตคู่ไหมจริงๆแล้ว มันไม่สำคัญขนาดนั้นนะถ้าทั้งสองคนเนี่ยรู้วิธีการที่จะเฮ้ยหาวิธีการอื่นๆเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาในการเหมือนกับทดแทนในเรื่องของเซ็กส์ตรงนี้หรือเรื่องบนเตียงตรงนี้ไปมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหลายๆอย่างมันมีองค์ประกอบมากกว่านั้นเนาะอันนี้ก็หวังใจว่าน่าจะตอบโจทย์คำถามที่ถามเอาไว้ได้นะว่าเหมือนกับมาบ่นๆหรือเปล่าแต่แจงรู้สึกว่ามันประเด็นที่เราอยากจะหาคำตอบให้กับท่านผู้ฟังอะค่ะลองดูนะคะลองคุยดูก่อนนะคะเปิดใจคุยกันดูก่อนถ้าสมมติไม่ไหวไม่อะไรยังไงเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีเนาะตรงนี้นะก็ฝากไว้นะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ